เด็กชายชยากรขันธพรหมชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 95.00 เด็กชายเอกพัฒน์มหันสุวรรณชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 94.58 เด็กหญิงศิรพัฒน์สอนชัยนันท์ชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 93.84 เด็กหญิงพรพันนารายชัยชนะชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 93.55 เด็กหญิงวิรัชยาพรหอวิมานชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 93.26 เด็กหญิง Hathaichanok ระงับพิษชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 92.77 เด็กหญิงสิปางฟั่นจักสายชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 92.00 เด็กหญิงพิชยานิตคำสิงห์ชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 91.55 เด็กชายเตชินคำพีชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 91.39 เด็กชายธีรพัฒน์คำยันชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 90.87 เด็กหญิงณัชยาภามีพรวรดาชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 92.32 เด็กชายจิรายุศิลประเสริฐชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง5ผลการเรียน 91.52